สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ ทีแอนด์ท๊อป ซาวด์เอ็นจิเนียร์ นครสวรรค์นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับเป็น Isuzu นะครับผมคันนี้เป็นMu7 นะครับเป็นรุ่นแอร์กลม นะครับติดตั้งนะครับชุดตัวจอ Android นะครับแล้วก็ จอ เพดานนะครับ ด้านหลัง นะครับจอด้านหน้านะครับผมแล้วก็ชุดกล้องถอยนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับจอตัวนี้ใช้เป็นจอ Android นะครับ Android KNACK นะครับผมตัว 9 นิ้วนะครับตรงรุ่นเลยนะครับชุดปลั๊กเสียบจบนะครับเป็นปลั๊ก and play นะครับผมนี่นะฮะ เป็น Isuzu Mu7 นะครับ DMax 07-11 นะครับผมเป็นรุ่นแอร์กลมนะครับผมนะฮะติดตั้งลงตัวและสวยงามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยหลัง นะฮะ กล้องถอยหลังที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับผมก็ จะเนียนและก็สวยนะครับตาม รูปรถเลย นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับขณะนี้ก็เย็นแล้วนะฮะ6 โมงแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ติดตั้งจอใหม่นะครับเป็น รุ่นแอร์กลมนะครับ Isuzu นะครับผมหลังจากที่เราแชร์ hotspot นะครับผมอยากให้จอตัวนี้เป็นเรื่องของ Entertainment นะครับผมในเรื่องของการดูหนังและฟังเพลงนะครับเป็นซะส่วนใหญ่ นะครับผม นะ ภาพสวยๆแบบนี้เลย นะ นี่ภาพสวยๆ นะครับสีสันสดใสนะครับผม ของจริงนะครับภาพสวยมากๆนะครับเสียงดี นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกล้องถอยหลัง นะครับ นี่ฮะก็จะมีเส้นบอกระยะนะครับเขียวเหลืองแดงนะครับผมคันนี้เป็นกันชนด้านท้ายนะครับมุมมองด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็จะมีเส้นบอกระยะให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย นะครับผมปลอดภัยนะครับเวลาขับขี่นะครับเวลานะครับ เราใช้งานจริงนะครับผมว่าควรจะต้องมีนะครับติดจอแล้วนะฮะเป็นออปชันที่ต้องมีนะครับผม นะฮะตัดกลับมานะครับ จอตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับก็อยากให้เป็นในเรื่องของ Entertainment นะครับดูหนังและฟังเพลงนะครับตัวนี้มี USB มาให้ถึง2พอร์ตด้วยกันนะครับผมในเรื่องของการดูหนังเนี่ยเราก็จะเป็นในเรื่องของพวก แอป Netflix นะครับผมมี Play Store คอยให้ทุกท่านเนี่ยครับได้โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นJOOX Music Spotify หรือว่าจะเป็น Tidal ในเรื่องของการฟังเพลงนะครับในเรื่องของการดูทีวีเนี่ย ก็โหลดแอปที่ชื่นชอบมาใช้งานกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของYouTube นะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงนะครับได้เลย นะฮะ นะครับ ปรับคุณภาพนะครับ ได้เลยนะครับตัวนี้ได้ถึง720นะครับตรงนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงถ้ารถของคุณลูกค้านะครับมี control พวงมาลัยนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับสามารถสั่งงานจากพวงมาลัยได้เลยนะครับแต่ซึ่งคันนี้เขาไม่มีนะครับก็ต้องมาคอยควบคุมจากตัวหน้าจอ นะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับแล้วยังสามารถแบ่งเล่นพร้อมกันได้2หน้าจอหรือว่า2แอปพลิเคชันนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Map นำทางเนี่ยสามารถทำกันได้เลย นะครับตรงนี้นะฮะเราก็เลือกซ้ายและเลือกขวานะครับประมาณนี้เลือกกันง่ายๆเลยนะครับ YouTube และ Map นำทางนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ท่านที่สนใจจะติดตั้งตัวจอ Android นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเรามีสินค้าตัวจริงให้ทดสอบและลองเล่นหรือว่าจะมีในเรื่องของ ราคาต่างๆที่เป็นตัวเริ่มต้นและก็ตัวกลางแล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับให้ลูกค้าทุกเรทราคาให้ได้รองรับทุกกลุ่มนะครับผมโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพด้านหลังกันนะครับ นะฮะ ภาพใช้ได้เลยครับตรงนี้นะครับเป็นจอ นะครับเพดานขนาดไซส์8นิ้วนะครับ นะฮะ สวยงามนะครับดูด้านหลังก็มองเห็นชัดเจนเลยนะครับตรงนี้นะฮะโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการ ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับร้านทีแอนด์ท๊อปซาวด์เอ็นจิเนียร์นครสวรรค์ขอเป็นตัวแทนนะครับชาวจังหวัดนครสวรรค์มาใช้งาน มาใช้กันนะครับผมมาใช้บริการจากร้านเรานะครับผมโอเควันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ